วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวจิราพรสินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลค่ะ พร้อมเปิดเผยว่า วันนี้ตนมาพูดคุยถึงการเตรียมงาน การลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดร้อยเอ็ด ของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ในวันที่ ห้าถึงหก พฤษภาคมนี้ เพื่อให้นายกรัฐมนตรีได้มีเวลาปฏิสัมพันธ์กับประชาชนในพื้นที่มากขึ้นค่ะ ส่วนการแบ่งงานของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนั้นยังไม่ได้พูดคุย เพราะยังไม่ได้เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ จึงต้องพูดคุยกันอีกครั้ง เนื่องจากมีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกถึง สาม คน ซึ่งจะต้องแบ่งงานให้เหมาะสมให้ขับเคลื่อนงานได้ ซึ่งนายพิชิตชื่นบาน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกเด่นในเรื่องกฎหมาย ก็คงจะมากำกับดูแลด้านกฎหมายให้รัฐบาลค่ะ ส่วนตนเองนั้นทำได้ทุกหน้าที่ นอกจากนี้ค่ะนางสาวจิราพรยังกล่าวได้ว่า การได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนั้น เพราะนายกเป็นหลัก เนื่องจากเป็นผู้มีอำนาจในการคัดเลือกผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี และตนเองเข้าใจว่าทำงานมา เจ็ดถึงแปด เดือน นายกมองเห็นอุปสรรค และโอกาสหลายๆอย่างในการขับเคลื่อนนโยบาย ก็เป็นเอกสิทธิ์ของนายกที่จะเลือก และตนเป็นสสสมัยที่สองแล้ว น่าจะเป็นรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในครม.นี้ เข้าใจว่าท่านก็อยากได้พลังคนรุ่นใหม่มาเป็นส่วนในการขับเคลื่อน และท่านนายกให้ความสำคัญกับทุกช่วงวัย ทั้งรุ่นที่มีประสบการณ์ และคนรุ่นใหม่ที่จะมาทำงานผสมผสานกันค่ะ ทางนี้นางสาวจิราพรกล่าวว่าตนตื่นเต้นแต่ไม่ได้ตระหนก เพราะเตรียมความพร้อมในทุกหน้าที่ ตั้งแต่เป็นสสสมัยแรก ทุกคนก็อาจมีบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ